อ๋อที่บ่ทางลัดออกไป
ค่ะ
ที่สิว่าโพอยู่
ขณะนี้นะคะเราออกจากหมู่บ้าน จานนะคะ ที่ว่าออกมาจากอำเภอบ้านม่วงแล้วก็มาบ้านจานทีนี้เราก็จะทะลุออก เส้นทางถนนถนนสายบ้านไม้คำปะแก้วนะคะ บ้านไม้คำปะแก้วที่จะลัดไปโซ่พิสัยบ้านแอดมานานะคะ เราจะโผล่ใส่ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะเลี้ยวขวา ไปยังบ้านหนองบ่อนะคะ
ซ้ายขวาครับ
ขวาขวา ถ้าเข้าไปซ้ายมันสิไปบ้านไม้บ้านที่มีแค่อันนี้ก็ barrier หลายๆนะ
ครับ
<laughs> เกี่ยวเขาหิวเขาหิวอันนั้นนี่วะ
อ๋อบ้าน
นี่ไงถนนสายนี้แหละ
ที่ไปโซ่พิสัยเนาะ
จ้ามาถึงโค้งนี้พอดี ถ้ามาถึงโค้งนี้ถ้าแอดมานาไม่อยากตรงไปแอดมานาก็ไปตรงนี้แล้วก็จะทะลุออกบ้าน
อ๋อตรงนู้นเลย
อ่าแม่เพียรพอดีแล้วก็ไป
มันประหยัดไปหลายบ่ได้ฮอดกิโลบ่
ฮะ
ว่า
บ่จากไหนจากนี้ไปเนี่ยบ่
เอาที่เฮาลัดมาเมื่อกี้นี่
สี่โลบ่ปฏิหน้าปะจะประมาณสี่ห้าโลนี่แหละมั้งยังไร มันเป็นทางลัด ถ้าเขามาจากคุณก็จากอำเภอมาบ้านไม้ก็แปดแล้วมันบ่
ครับ
จากบ้านไม้เลี้ยวเขามานี่อีกก็บ่น่าจะต่ำกว่าสี่คือกัน
โอ้เป็นสิบ
อืม มันก็เลยถือว่า มาเสร็จนี่สิลัดกลัว นี่นี่แหละ
อืม
ร้านอาหารตัวนี้แล้วไปถึงต้นไม้สูงๆนี่ก็เป็นที่ของแม่เพียรที่เลี้ยวเข้าแต่ไม่ใช่ที่จะขาย เป็นส่วนส่วนของแม่เพียรไม่ใช่ของเจ้านายนี่
ครับ
ของ ของแม่เพียรนี่เขาไปนี่ขวามือนี่แหละ
ฮัลโหล
ตรงนี้มีอยู่สิบเจ็ดไร่อยู่ในนี้
บ่ข้อยบ่ฮู้ข้อยบ่ได้อยู่เรือน
อืม
อืม อันนี้เราจะตรงไป
ข้อยมาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปบ่ได้อยู่เรือน
ตรงไปโรงเรียนน้องบ่อเป็นที่ตั้งเลย
ครับ
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าหลังโรงเรียน
บ่ข้อยอยู่กับบ่เบนบ่มีเบอร์เดะมีแต่ LINE เจ้าโทรไปหาเมียข้อยไป
เป็นเป็นที่กัดเกิดว่าเราอยากมารีวิวเมื่อไหร่เราจะได้จำได้
ครับ
ข้อยว่าเขาเขาแล้วแล้วล่ะแต่เมื่อคืนเขาเปิดอยู่ แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเขาเปิดอยู่เมื่อคืนนี้ก็ได้ โอ้เออเออเออ
โอ้แถวนี้เขาถมที่กันเยอะเนาะถมที่ทำบ้านทำอะไรเนาะติดถนนใหญ่
ค่ะท้องที่ ค่ะกำลังจะพัฒนา เพราะว่าถนนเส้นนี้เหมือนกับว่ามีแผนว่าจะขยาย
ขยายออกใช่ไหม
อ่า นี่แหละ ไปถึงต้นสักนี้ก็เลี้ยวซ้ายนี่ถึงแล้วสีป้ายแดงๆนี่เลี้ยวซ้ายเลย
เอ่อบ้านโนนสว่าง
ค่ะ อ่าโนนสว่าง หรือน้องบ่อน้อย แต่ว่าซื้อเขาโรงเรียนมันโนนสว่าง นี่อันนี้โรงเรียนก็โรงเรียนบ้านน้องบ่อเขาเรียนด้วยกันสองบ้าน
แล้วล่ะบ่
สองบ้านนี้
ตุลพงษ์ตาตอมแล้วโทรมาหาเรา
เข้า
ฮะเห็นแล้วมาเอาเลยบ่
เข้าไปหลังโรงเรียนนะคะ เออ
เขาเปิดแล้วใส่บ่ได้
ที่ที่ของเราเนี่ยอยู่หลังโรงเรียน
โอ้เออเออเดี๋ยวเขาสิไปบอกราชนะ
บ้านหนองบ่อ บ้านโนนสว่างกับบ้านหนองบ่อเขาจะใช้โรงเรียนร่วมกัน ตรงไปเลย ตรงไปแล้วก็หักซ้ายนิดๆแล้วก็หักขวา เบิ่งเด้อจากนี้ไปหาที่เฮาสิจักกัน
ส่งเบอร์โทรศัพท์จงมาแน่
จักจักเม็ดจักร้อยเม็ด <laughs> เบิ่งในอันไม้ไข่ไม้จักหน่อยนะสิได้รู้
ครับ
เออตรงไป หามีคนถามเฮา เออออกซ้าย ค่ะซ้ายนี้ละข้างข้างกกไม้แหละเป็นวงเวียนกกไม้อยู่นี่แหละ ซ้ายแล้วก็ขวา <laughs>
ขวาเนาะ
ค่ะ
โอ้แต่มีเสาไฟเข้าไปถึงเนาะ
ค่ะตามเสาไฟไป
อืม
อันนี้ไฟฟ้าถึงตอนนี้ก็
อืม
ดูดไฟฟ้า
อันที่เขาสิไปเบิ่งครับเบิ่งดินนั่นนี่
ค่ะ
โอ
ที่เรา
้
จะเราจะไปถึงแปลงยี่สิบห้าไร่ก่อนจะตรงกันข้ามกับเจ้าระยองฮิ
อืม
ฝั่งซ้ายนี่เจ้าระยองมาอยู่แล้วฝั่งขวานี่เป็นของเจ้านายฉัน
ที่ที่เราจะไปดูนี่คือกี่ไร่ครับยี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่กับยี่สิบเจ็ดไร่เป็นสองแปลง
โอ้เป็นสองแปลง
ถ้าเราปล่อยได้ทั้งสองแปลงนี่โอ้ยแอดมานารวยเลยเพราะว่าเจ้านายฉันโอเคแล้ว ฉันก็ส่งคลิปที่คุยกับเจ้านายให้แอดมานาดูแล้ว
อืม อืม
เราไม่ได้เห็นว่าไปขายโดยพลการนะเสียบอย
ครับผม
เราหารือเจ้านายแล้วเจ้านายก็บอกว่าโอเคเพิ่นว่า
อ๋อ
ครับผม
เฮ็ดคำว่าโอเคตัวบักใหญ่
ครับผมอืม
คันสูซอยกูขายได้
โอ้ทั้งสองช่องเลยนะครับเนาะสองช่องเลยได้เนี่ยโอ้สองช่องเลย
เออ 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 เออเสียมานาก็ต้อง
มานากับทายคือกันครับ
แบ่งให้เสียบอยนำแหละเพราะว่าเสียบอยกับมานำว่าซั่น
อืม มานาก็ถ่ายนะครับเนาะ
แต่ว่าแม่เพี้ยนนี่บ่เกี่ยวแม่เพี้ยนบ่เอา
ถ่ายคือกันครับผม
เออเพราะว่าเป็นบอร์ดสัน
อ๋อ เอา
สันขอให้เจ้านายได้ขายกับซุมเจ้าได้สันก็ดีใจนำ
คือบรรยากาศนะครับเนาะ อ่า
ครับผม
นี่นี่คือความสัตย์จริงตรงไป
นี่ก็คือบรรยากาศเนาะครับเนาะ
ฉันยิ่งสงสารแอดมานาเป็นนั่นนี่เยอะเป็นหนี้เป็นสินเยอะ
อ่า อ่า
ฉันก็เป็นหนี้อยู่ดอกหนี้สหกรณ์
อืม
สร้างมันเนาะบอยเนาะ
ครับเป็นคือการผมก็เป็นคือการครับ
เออ ตรงไปตรงไป
อืม
นี่นี่เสาไฟที่ต่อเข้าที่ของเจ้านายเราคือที่เจ้านายจะเข้าได้สองทาง
อ่ะ บรรยากาศนะครับเนาะ อ๋อ ครับ
เสาไฟต้นนี้เลี้ยวขวาไปตรงนั้นแล้วหันเดต่อต่อน้ำเล็กนั่นไปกับไปหอดพุ่นหอดปลา
อ๋อ
อ๋อมี
ปลาไฟพุ่น
ครับผม
อันนี้แสดงว่าในนี้ก็มีบ้านคนอยู่ป่ะเนี่ย
บ้านคนนี่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าลุงเย็นลุงเย็นนี่เป็นคนขายที่ให้เจ้านาย
มีบ้านคนอยู่ด้วย อ๋
เพิ่นเอาส่วนที่เป็นทุ่ง
อ๋อ
อ
นานี่ไว้แต่ว่าส่วนข้างบนที่ว่าเป็นป่า
ครับ
นี่ก็เป็น
ป่าสำหรับปลูกอะไรนะปลูกอ้อยปลูกอะไรน่ะเพิ่นเพิ่นผัดเพิ่นผัดขาย
ครับ อ๋อ
ถ้าเจ้าไหนอยากได้จากปลูกอ้อยมา เฉพาะเอาไม้จิกไม้ห้างขายน่ะนะรวยเลย
โอ
รวยเลยบอ้ย
ครับ
เสร็จแล้วเอาจิกไม้จิกไม้ห้างขายแล้วแล้วบัดนี้ก็มาเฮ็ดที่ปลูกอ้อยแม่นบ่รวยที่สองบัดนี้
อ่า โอ้
นี่ถ้าใครมาซื้อนี่
ครับ
ครับ
แล้วเจ้านายไม่ได้บอกราคาผ่านด้วยนะบอกต่ำๆบอย
อืม อืมครับ
จะไปเอาไร่แสนสี่ที่ท่านว่ามาเอาของเจ้านายฉันนี่
อืม
เชื่อเลย
เหรอครับ
อืม
อืม
อ๋อมีเสาไฟมีไฟเข้าถึงตลอดเลย
มีไฟฟ้าเขาหอดเลย
ไฟเข้าถึง มีน้ำบาดาลนุ่นเห็นไหมถังสูงเจ้านายฉันเจาะไว้นะ
อ๋อ
นี่คือที่จะขายคือตรงนี้ใช่ไหมที่
เออ
ตรงตรงนี้มาโอ้ไปอีก
ไปอีกไปอีกไปอีกมันจะมีทางเข้ามันจะมีทางเข้าอันนี้อันนี้มันก็เป็นพี่น้องเขาแหละแต่ว่าเป็นคู่ขนานที่เขาปลูกมันนี่
อ๋อไปอีก
อ๋
อ๋อเป็น
อันนั้นก็เป็นทางเข้าเหมือนกันมันเป็นทางแดงนี่แหละ
อ
อ๋อ
ไป
ครับ
ยังไม่ถึงนะครับทุกคน
เออเพราะว่าขณะนี้เรากำลังเดินทางไปวัดมันจะมีวัดอยู่ท้าย
แต่ว่ามีไฟเข้าถึง มีวัด
ท้ายสวน
มีวัดอยู่ข้างในด้วย
ค่ะแล้วก็พอพอเราไปถึงวัดเราก็เลี้ยวขวาออกถนนใหญ่เหมือนเดิมมันมันเข้าได้สองทางเหมือนกับเข้าแล้วก็ออกทางโน้นได้
อืม อืม ครับ
นี่ครับ
มันมันมันเหมาะนะนี่รถสิบล้อวิ่งได้เลยไปนี่ไปออกคุณ
อืม บ่
เดี๋ยวสิ
บ้านคนบ่ครับทางหน้านี่
ใช่บ้านเจ้าระยองแกมาอยู่ประจำอันนี้แก้
โอ
เสียเมืองระยองแกมาอยู่ที่ห้องแกขายขึ้นมาอยู่อีสานนี่ขวาน้อยๆนี่
เออ อืม
นี่จะถึงแล้วนะ
โอ้ข้างในก็เป็นบ้านคนหนึ่งเนาะ
เนี่ยบ้านอันนี้แหละ
อืม
ไฟน้ำเข้าถึงหมดเลย
แก แกนี่แหละเป็นคนคอยบอกถ้ากลัว
ไปน้ำก็ถึงหมดเลย อืม
นี่แหละเราไปจอดตรงต้นไม้นี่แล้วเราจะพากันเดินเข้าป่า จอดตรงนี้ก็ได้นี่
โอ
อ่า
้
งั้นงั้นเอาข้างๆนี้ก็แล้วกันเนาะ
อืม
อืม
อ่าแม่เพีย
เออจอดแอบนี่เออ
อ๋อจอดเลยบ่ อืมอืม
ไปกัน ไปกันพี่น้องเราจะพาพวกท่านบุกป่า อ่ะ ลงแป๊บหนึ่งนะ นะล็อกรถไว้เลยเด้อ นี่ ตรงตรงตรงนี้นี่มันแต่ก่อนมันจะมันจะโล่งเลยนี่ปลูกต้นพยุงไว้บอย
อืม
นั่นต้นพยุงนะอันที่สูงสูงสูงเหนือกว่านี่นะ
โอ้ ครับ
ล็อกไว้ในเดอแอด
เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวเราจะมาใกล้เปิดทางเข้ารอ
ไปดูกันนะครับ โอ
รอท่านมานา
้
นี่แม่แม่เพียรเป็นคนขายแม่เพียรดูโฉนดผิด
ขายยี่สิบไร่
แม่เพียรไปไปจ้างเขาพิมพ์ยี่สิบไร่จริงๆแล้วมันมียี่สิบห้าไร่
โอ้ มันมียี่สิบห้าไร่
ค่ะ
โอ
อันนี้คือค้วาม error ของคนแก่ จริงๆแล้วเนื้อที่ของเรายี่สิบห้าไร่นะคะ
โอ
ถ้าใครซื้อตรงนี้นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
้ครับผม ครับผม
เดี๋ยวจะพา
อืม
พวกเราบุกเข้าไป
เอาไปทางนี้แล้วป่ะครับ
บุกเข้าไปดูจะได้เห็น
เอา
อันนี้คือหน้าหน้าอันนี้คือคือใช่แล้วจากหน้าทางมาตรงนี้หรือว่าไม่จำเป็นต้องเข้าไป
อ๋อไม่ไม่ไม่เราไม่ต้องเข้าไปก็ได้
เออจะได้รู้เนาะเอาบองให้เห็นนะคะอันนี้ก็คือป่าเบญจพรรณ
อืม ปลาครับแบบเป็นจบันนะครับ
อันนี้ก็คือสายไฟ เราเข้าตรงโน้นตรงที่ว่าแล้วเข้าไปด้านหลังของไร่แล้วก็ออกมานี้เพื่อเราจะต่อไปแปลงที่สองอันนี้เจ้านายถ้าใครซื้อ
อืม ครับ
เจ้านายก็จะให้สายไฟอะไรหมดเลยเขาไม่เอาคืน
อ๋อสายไฟในเชื่อมโยงเข้าไปใส่ครับเนี่ย
เชื่อมโยงเข้าไปหาบ่อบาดาลแล้วก็ที่ที่ถมไว้สูง ถมไว้น่าจะประมาณเกือบสองร้อยรถ
อยู่ข้างในนี่ป่ะครับ
เอออยู่ข้างในอยู่มีสระน้ำแกว่าแกจะมาสร้างบ้านหลังใหญ่
เอาพุทธผสมมาเห็นอย่างกับ โอ้ก็เลย
สมัยนั้น
ขุดบ่อบ่อบ่อน้ำอยู่ข้างในป่ะครับ
อ่าขุดบ่อใหญ่แล้วก็ถมที่
ขุดบ่อขึ้นมาเอาเอา ถมที่
ใช่แล้วก็มีป่าพยุงที่สูงแบบนี้อีกประมาณสองไร่อยู่ข้างใน
อ๋อ อื ม
คือถ้าเราจะทำลายก็ทำลายแต่ป่าพวกนี้เนาะแต่ป่าพยุงเอาไว้
ครับ
ใช่ไหมแต่ไม้เต็งไม้ลังนี้ก็ขายได้นี่
อืม
ถ้าใครมาซื้อถ้าคุณถ้าคุณไม่ไม่เอาป่าพวกนี้
อืม ครับ ครับ
อยากจะปลูกยางพาราเหมือนเจ้านี้นี่เจ้าที่อยู่ตรงกันข้ามนี่
อ่าเดี๋ยวตรงข้ามเนาะ
เออ
โอ้มันจะปลูกยางพาราป่ะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ยางพาราแล้วก็เหนือตรงนี้ขึ้นไปก็จะเป็นป่าอ้อย
อ๋อ
เลี้ยวเราก็จะได้เห็น
ครับ
อ่า
อืม
เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่เราดูแบบนี้เลยเนาะ
โอเคครับผม
แต่หน้าทางนี่กว้างมากเสียบอย
ไหนครับ
ก็ดูจากมุมนั้นไปจนถึงนู่นหน้าทาง
โอ้
ฉันว่าถ้ามาตัดล็อกๆขายนี่รวยเลยนะ
นะครับ
ถ้าบอยเป็นคนถูกลอตเตอรี่นี่
ครับผม
มาตัดแบ่งซอยขายซอยขาย
เออ ไออันนี้ถนนเส้นนี้เขามันออกมันออกไปบ้านไหนครับเนี่ย
สบอนเส้นนี้ก็ทะลุไปดงห้วยเปื่อย
บ้านดงหอยเปื่อย
ค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากทะลุไปทางแดงแล้วก็เลี้ยวขวาออกไปทางใหญ่เหมือนเดิม
อ๋อ ครับ ไกลไหมครับนี่ออกออกไปบ้านคน
ไอ้ดงห้วยเปื่อยบ่
ดงหอยเปื่อย
ไม่ถึงสิบกิโล
ไม่ถึงสิบกิโล
เออน่าจะประมาณห้าห้าหกโลนี่แหละ
อืม ครับ
อ่าโอเค
อ๋อ โอเคครับผมครับผม
บอยเราได้สิบนาทีแล้วพักไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวเราดูเอฟมานะ
โอเค ครับผม ครับผม
โอเคค่ะ